I need a weapon. I need a weapon.
สบายดีไหมสบายดีสบายดี
พูดตรงนะ หนึ่งจุดห้าก็ไหวไอ้เหี้ยมาดริดอะ
ไหวไม่ไหวไม่รู้อ่ะใส่ไปแล้วอ่ะ
นี่ไงอุ้ยโอ้โห ไม่เลยไม่ได้เอ้ยเอาเอา เหี้ยเล่นบอลยากกันอีก เอ้ยไอ้เหี้ยทำไมวันนี้มันมีทุกเกมเลยวะหรือมันขึ้น legend กันแล้วแล้วมันปล่อยคิวกันวะ
ไปมันได้หนึ่งศูนย์แล้ว
ใช่เหรอทำไมมันไวจังอะ ลูกนี้ชัวร์เลยเหี้ย เอ็มปัปเปีย
สวยดีเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มี
มาล่ำเลยมาล่ำเลย
เอ็มบัปเป้มีเอาละ มาดิสัตว์
อือ
เอตี้เดิมนี่
ราคาเข้าหัวกูเหี้ย เริ่มสองหน่อยซอน
กูว่าอะไรเหี้ย
เดินมาเดินมา สวย
น้องน้องน้อง
สามชั้นตัว หนึ่งแล้วก็บ้านเรียงตัวหนึ่ง
Watch out!
โอเค
อุ้ยเหี้ยนี่ไม่มียาสองก้อนเลย
สามศูนย์แพทริกโอมา
เดินมาขวาเดิน
ขนมลั่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้ามมุสลิม ขึ้นก่อนขึ้นนี่นี่ไปขึ้นบนไป เพื่อนมาค้ำอยู่
ลองลองลอง
สวย
เดี๋ยวเพื่อนมัน
เรือเรือสามชั้นที่ค้ำเมื่อกี้
โอ้รอดแล้วใช่
ไม่มันอยู่เรียงเรียงไอ้ลงรถแล้ว
สองชั้นนี่
สองอันเนี้ย
Watch out!
โดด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 เหมือนโดดนะ
ใช่ใช่
เออโดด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 มาบ้าน ซ้าย
Watch out!
เดินไปกดดันนะ
กูเดินมาเล่นฮะ
มียาไปเถอะ
ไม่มีไม่มี
ขึ้นชั้นสอง
ไม่ตอบละ
ชั้นหนึ่งหลังบ้าน ขึ้นสองอ่ะ
ขึ้นชั้นสอง
ใช่แมนซีมันโหดจังวะ
ซ้อมซ้อมทีมไปยิง มาดริดแล้วป่ะ
ไอ้เป๊ปเป๊ปตบมือไม่หยุดเลย <laughs> ซื้อโอมามาสามศูนย์อะใช้ได้
โดยสามเม็ดเลยเหรอ
เออมาไปสามเม็ดอะคนเดียวอะ ฮาแลนด์กูหมดยุคเลยอะยิงเงี้ย
Head toward this point.
โอ้ไอ้เหี้ยนี่เจอตี้เหี้ยนี่อีกแล้วอะไรวะ ไอ เอ อาร์ ซี น่ะไอ้สัส เดี๋ยวมาลั่นตอนเจอมาดริดก็พอไอ้เหี้ย
จะสี่ศูนย์ก็ได้แค่บุกไม่หยุดเลยอะ
หนักเหลือ
I got supplies.
สูงจัดคู่นี้
อะไรวะมันไม่อันนี้หน่อยวะ กรรมการมันใจร้ายกับมาดริดไปไหม
โคเหลือ
I got supplies.
เฮ้พี่ดัน
หืม
เฮ้
อะไรวะ
เฮ้
ใช่หรอ
เฮ้
บาเวเดย์
Attack the mark.
เฮ้ยเอาเฮียเฮ้ยมาเน็ตลั่นเฉย
เอาเรามารับด้วยนะขอดูมาหมดกันว่ะ ทีเด็ดแมนเซ
เฮ้ยเฮียเน็ตลั่นอะไรวะ
กูดูจากทรงแล้วคนไปนิวเยอะเหมือนกันนะยอนนะ
เด็กใหม่ลงหมดเลยว่ะคราวนี้
คุณต้องเก็บตัวไปเจอมาดริดด้วยนะ
คูซันนอฟ
I got supplies.
คูซันนอฟแม่งเล่นอย่างดีอะวิ่งไล่บอลดีอะ
หมวกสามหมวกสาม
อืม นี่ก็ว่าติดตั้งติดตั้งปืนปืนปืน อือหือยังเปี้ยสวยไอ้สัตว์
อตาลันตายังศูนย์อยู่เลยมันใช่เหรอวะโอ้ยฟอเรสตี้หนึ่งหนึ่งว่ะ
ทำไมกูปิงวะเนี่ย
เจ็บแชมป์
พี่แมนเงียบเลยเหี้ยโดนด่า <laughs>
อะไรนะ
เงียบเลยโดนด่า
จริงนี่ ไอ้เหี้ยมันน่าขำจริงไอ้เหี้ยดูเสียงเลยสัตว์
อะไรอะไรวะ
เราแม่งหลุดจริง
พี่โดนแม่ง
กูรู้แต่ไอ้เหี้ยข้าวเส้นอ่ะไอ้สัตว์
เออพี่โดนพี่โดนแม่งเปลี่ยนมาเข้าเส้นกูจัดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปดอมดีกว่าเว้ย รถลาเว้ย เสียงอะไรวะ
มูฟเมนต์ไอโอซอมันดีอย่างวะ ดีจัด ห้านิ้วมันต้องอย่างนี้ดิ
ไอโนบุมันมันมูฟมันมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกมันยิงคม โอ้ชอบเดี๋ยว
เออมึงเล่นเกมเดียวกูจริงเปล่าวะไอ้เนี่ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ามูฟเมนต์มันแบบมันเฟี้ยวอ่ะแบบมัน คิ้วอ่ะ
ใคร
โอซอล
โอซออ่ะ
เออสาว
โอซิล
เจอคนบอกนะครับจอ
เฮ้ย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 
ไม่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 
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าขับอยู่
เฮ้ยเจอเจอเจออันนี้เจอจริงอันนี้เจอจริง
เห็นละ
ยิงยางมาดิ
จอดแล้วนะไอ้เหี้ย
จอห้องน้ำ ไม่ใช่จอห้องน้ำไม่ใช่ลงรถผิด
ไม่อยู่คนเดียวหรอก คันนี้เธอ
เหี้ยมันกระตุกกระติกกระติกกระติกอะไรนักหนาวะ
แคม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 
กูเลขกูขายแค่สามแต้มขึ้นเทเลตไปมาไอสัตว์ มันมาสองไก่ได้ไงว่าถึงจะขึ้นเนี่ย
สามสิบ <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยกระตุกอะ
อืม
อันกาป่าวะ
สองศูนย์อู้ เออกระตกกระตกอยู่นี่
อุ้ยค้างค้างไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถขับมาตรงกู
เอ๊ะ
ติมปะ
ขึ้นมา
ไม่ไม่ขับวนต่อขับมาจากบ้านกูอะ
บักกี้
เห็นละ
เฮ้ยเฮียมีอยู่แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
หน้าบ้านเธอ
ต้องขับไปต่อป่าวะ
เพื่อนมันขับไปต่อ
หนีมาเลยเพื่อนมันอ่ะ
บ้านนี้มีนะเว้ย
Watch out!
สองตัวบ้านนั้นนะ
เฮ้ยขับ ขับไป เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขับไปคุณภาพมูฟมา
ทิมกันนะ
นี่นี่หินนี่หิน นี้มองเห็นปะ
Watch out!
เอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย หน้าพี่แมนอะ ตายตัวนึงอ่ะไอ้ตี้
เฮ้ยมีรถมาทิ่มกู
ตุนแบบ
ทีมเหรอ
ไม่ทิมไม่ทิม
เฮ้ยไม่ทิ่มขับบนขับบนต่อเห็นปะเห็นได้ปะ
ไอ้ตรงหินนี่พี่ยิงไม่ได้เหรอพี่แมน
มันซ้ำให้
โดน
อ๋อ
ทีมไหน
ลัดไอ้เหี้ย
โดนลัดไอ้เหี้ย
หินเมตาเนี่ยไอ้หินตะกร้าเนี่ย
หินนี่หินนี่
Watch out!
อ๋อพี่ไม่ได้มองตรงนั้นอะ
ต้นไม้นี้ตัว หนึ่ง
Watch out!
หาฉีกยิงได้ปะต้นไม้ที่มาร์คเป๊ะๆ
อืม
ลูกควิดก็มีนะเว้ย
เออไม่ไม่ได้ผิด
เจ็บเยอะ
โอ้แม่งเปิดเยอะ
มันอยู่ในร่อง นี้ปะ
Watch out!
มันจะเป็นร่องอยู่ อะ
Marked a location.
โอ้
ปล่อยมันไปก็ได้พี่แมนเดี๋ยวตี้อื่นมาอีก เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่ออกขวานะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
น็อกตีหินน็อกตีหินน็อกไม่ตีหินตีหินน็อก
เอ้ยบ้านน้องอันนี้น้องปะ
น้ำมันจะหมดไอ้แฟน
ล่ำสุกเอ้ยล่ำลิควิดได้ปะ
แต่ลิควิดปะ ไปหายิงลิควิดดีกว่าปะ ไปลิควิดจะออกฝั่งฝั่งซ้ายนะ
เฮ้ยขับบอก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  ออกมาเมื่อกี้
จอดจอดจอดระวังนะเออมึงอ่ะ
เออ
ติดต่อนะ
โอ้ย
สวย
บ้านมีชั้นสอง บ้านขวา
บ้านเล็กก็มีปะ เออบ้านบ้านเขียวตัวนึง
บ้านนี้
前方に敵がいるよ。
เหลือบ้านเว็บ
เออ ไอ้ร่องนั้นตายหมดแล้วมั้ง
มันหินมันยังช็อปชุบกันได้อยู่เลย สุดตายแล้วอะ
ไม่มีสโมคขึ้นแล้วอะโดนระเบิดอะ
ไม่เห็น บักกี้ขับออกมาหินละ เก็บของเก็บของสองตัว อีกตัวนึง
อันนี้คือเต้ก้าวมาเก็บของใช่ปะ
ตีกับก้าใช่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 
โอเค
ไปไปหม่งไปหม่งบ้านได้นะเว้ย
หมกแม่งเลยแหละ
มีเหมือนมีอีกตัวหนึ่งนะหินอะ
ถ้ามีก็มาช่วย ขับออกขับออกขับออก
ไม่ต้องไม่ต้อง ดูสมองไม่หลับ
อยู่บ้านสองชั้นสองตัววิ่งเลยออปชั่นได้นะเว้ย
บ้านโดนไปนัดหนึ่ง
เฮ้ยบ้านขวามีนะ
บ้านขวามี
โอ้ย
Help!
โหใช่ไหมเขาคนน็อก
กู save เองกู save เอง
แต่ได้อยู่ ทำเอาก่อนลูกหนึ่ง
ฝากช่วยเล่นหน่อยนะเดี๋ยวกู
เดี๋ยวไปหากดดันจักก้าให้
save เดี๋ยวกู save ก่อน
เออ บ้านซ้ายมีนะเคลตี
รับไฟตัว
ชั้นไหนวะ
เหมือนชั้นหนึ่งตัวหนึ่งเลยว่ะ
เออ หน้ากู
สวยชั้นสอง
Help!
เฮ้ยไอ้เหี้ยมุมเหี้ยอะไรอีกอะคุยเหลือตัวเดียวนะสุดท้ายละ
จะขึ้นก็ขึ้นจะขึ้นก็ขึ้น
เอาชั้นนี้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 
Help!
เออ
เออ
กูแหละไอ้เหี้ยมันกระตุกแบบกระตุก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 ตลอดเลยมันคืออะไรวะ
กระตึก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 
เออมัน เออมันกระตุกแบบกระตุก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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นที่อะไรวะไอ้เหี้ย
ตะกะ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 
กูยิงแบบยิงแล้วก็ส่ง scope ก็ค้างไอ้เหี้ยกูโคตรเบื่อเลยมันเล่นไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
รออะไรผมผมต้องไม่ stream ไหมเฮีย ไม่สนุกเลยสัส
หรือไอ้เหี้ยไอโฟนสิบห้ามันเล่นไม่ไหวแล้วเหรอวะ
สิบหกก็ไม่ไหวครับ
สัตว์
สองตัววัดเยอะกำแพงอะ มาบอย
ซิกมาบอยอ่ะ
สภาพสภาพไม่ได้เลยนะเว้ยบอกตรงเลยติ๊กมาบอย
คำนี้คำนี้คำนี้ กำแพงหมดเลยสามตัว
ไม่ออกมาเลย
วิ่งมาหลังบ้านซ้ายกูตัวหนึ่ง
น็อกสองน็อกสองเหลือบ้านขวาตัวนึงบ้านซ้ายตัวนึง
ตรงซ้ายกูมาตัวหนึ่ง เอามาขวาดิเอามาขวาดิ
เหลือบ้านซ้ายเหลือบ้านซ้ายพี่
โอเคโอเค
สภาพมันไม่ได้เลยมึงพูดตรงๆเลยเฮียตีสิบมากเลยเฮีย
บ้านเนี้ยมีร้อยมาส้มอ่ะ
ที่นี่ก็มีแต่หน้าเข้าวง เฮ้ยดาเซียขับหลังกู ตีหนึ่งตีหนึ่งเข้าบ้านเก่ากู บ้านเก่าที่เราเคลียร์เลย
กำลังไป เอาดิเอาดิหม่งได้กันนี่
เออมาละ
พี่ตามเวฟอยู่พี่ตามเวฟอยู่
น้ำน็อกตัว
ไปพี่ แต่กำแพงบ้านอ่ะ
เข้าบ้านละ ไปไป
เฮ้ย
ระเบิดทิ้งไว้
ไปไว้สัสไปตีหินนี่ไอ้เฮียตอนนี้ไอ้สัส แม่งผมมีปมอ่ะพี่ผมไม่กล้าขับใกล้ใกล้มันเมื่อกี้ วันนี้แม่งโดนจากพวกยิงรถคมๆไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันแล้วมันไม่สนใจกูเลยไอ้เหี้ยมันมันจะยิงมึงให้ตกอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เออมันมีรถรถรถอันนี้เหรอวะรถเรือเหรอวะ
เออ
ใช่
อุ้ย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 
หรือว่าเล็กตัวนึง
โอ้ โหแล้วแม่งเอาแต่จะลากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขอรีเกมก่อนดีกว่าว่ะเชี่ยแหลกแบบ แหลกแบบแหลกเลย
ข้างนอกตัวหนึ่ง
ตัวท้ายแล้ว หนักแล้วเว้ยเกมอ่ะ
รวมป่าวะ รวมรวมรวม
ไปดิไปดิ
เอ้ยมีรถเรือนนะเว้ย
<laughs> หลุมระเบิดได้ไอ้เฮียกูบอกเลย
ไปดิไปดิไปดิ
เกียน กูเกียนนะกูเกียนอะ
ขับรถไป ขับครู่
เออหน้าหลุมมันอ่ะ เจ็บเกือบน็อกหมดเลยอ่ะ
ผมแตกกันนะพี่ตัน
<laughs> คูณสามแม่งไปเก็ตจังวะ
Our vehicle is smoking.
ก็มาเก่งไป ไอ้กี่ตัว
ตัวเดียว
ได้ละ เฮ้ย สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยมันเนิน หัวแตกนะตัวหลังคา
รถกูดิฟไอ้เหี้ย
ทำไม่
สมองครับ
ลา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 
รถขึ้น เราแค่ไหนหลังคาพี่ตัง
ไม่โหเลยวะ
ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่หลังคา อีกตัวบ้านขวา
Help!
อะไรวะอ๋อหลังแท้งหลัง แท้ง
Watch out!
เฮ้ยมันจะซ้ำอะไรขนาดไหนวะมาชุบก่อนได้ปะ
ที่วิ่งสุด
เออพี่เออพี่ตอนวิ่งมาชุบอยู่ในบ้าน เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวท้ายนะสองตัว แต่เสร็จละ
บ้านขวามีนะเว้ย
เออ
ขวาใหญ่ได้ปะ
ใช่ใช่
หลังบ้านหลังแท้งหลังแท้ง เฮ้ยเหี้ย ไม่ไม่มีเกาะ
เปิดไม้ได้ แม่งเตรียมเลี้ยนเราเตรียมหลบแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแม่งขวางเอ็มปัปเปียกู ถ้าเอ็มปัปเปียกูเจ็บนะไอ้สัส
เออสวยเซ็กซี่นั่นน่ะไฟเออร์
มีห้องน้ำไม้อ่ะ
ห้องน้ำเออห้องน้ำมา
เมสซี่ยังโหดใช่เหรอครับ
เก็บไปดับอ่ะ
เฮ้ย
Help!
ใครอีกวะ
แม่งล่ารอยยิ้มกูไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
สัตว์เออ อยู่บนอยู่บนกระต๊อบอะอยู่บนกระต๊อบพี่
นี่แหละ <laughs>
ตัวเดียวเลยสัตว์ ตัวล่ารอยยิ้มไอ้เหี้ยเอ้ย มีคนปั๊มยาน้ำอยู่สายไกลเลย
เฮ้ยมีด้วย มีเพื่อนมันนะ
ทำไมเหมือนง้างเลยวะ
โอ้โหพอดีเป๊ะ
เดอะหมุนเหรอ
พี่ไอ้จับเลยไม่จับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำไม้อะ
แม่งหมุนโชว์ไปทีนึงไงเฮีย
เดี๋ยว
ได้ยินกูปะ
เอ้ยเกือบฮาได้ยินได้ยิน
หมุนเดี๋ยวหมุน
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะ
ว่าไงครับพี่แมน
อืมอีกตัวหนึ่งอยู่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ฝั่งนี้มีคนปั๊มยาน้ำอยู่ฝั่งซ้าย ตอนแรกอะ อยู่แถวนั้นอะ
ไอ้เชี่ยมึงสอนกูมั่งได้ป่าวะไอ้ไอ้เรื่องเสียงไอ้เสียงที่มึงกะกัน
เฮ้ยโดดยิงไม่โดนเลย
มันต้องยังไงวะ
เออก็มันมี ก็เสียงมันออกมาแค่สั่งก็เหมือนเสียงตีนอะ ซ้ายขวาแค่นั้นเลย แต่แค่กะกะไม่ค่อยถูกแบบ
แต่แค่รู้ว่าเออมันอาจจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาแค่นั้น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แต่แค่กะไม่เป๊ะเดี๋ยวว่าเออมันอยู่ตรงเหลี่ยมประมาณบ้านไหนหรือว่าไกลกว่าเดิม
มันอยู่ประมาณเออมันอยู่ใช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 ่เอ้ยเอ้า
ทำไมกูไม่ค่อยได้ยินเลยวะไอ้แบบนั้นนะ
หลุด หลุดหลุด
อ๋อเน็ตหลุด
หลุดหลุด หลุด
เฮ้ยเอาทำไมเลิกกูรถอ่ะ
หลุด
เอา
หลุด
เอ้ยเลิกกูรถได้ไงเอา
หลุด
เน็ตหลุดเหรอ
หลุดหลุด
งอ่ะ
เร็วไอ้เหี้ยเลือด
ใช่ไหมเนี่ย